เอาเลย สวัสดีครับ ผมนายณัฐสิทธิ์เสรีสันติวงศ์ครับ รหัสนักศึกษา 1561208 256 ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องสิ่งแวดล้อมทางการตลาด มีสองหัวข้อใหญ่คือ 1 ภายในและภายนอก ภายในคือการควบคุมได้ ภายนอกคือการควบคุมไม่ได้ครับ ส่วนภายในแยกออกมาได้เป็น 3 หัวข้อใหญ่คือมี 1 4P 4P ก็คือมี Place Price Product Promotion ส่วน Place ก็คือสถานที่ที่เราจะขายนะครับ ส่วน Price ก็คือราคาของสินค้าที่เราจะไปนำเสนอขายเขา Product คือสินค้าที่เราจะเอาไปขายให้กับลูกค้า ส่วน Promotion คือสิ่งที่บริษัทมอบให้กับลูกค้า เช่นลดแลกแจกแถม แล้วก็มีอีกคือ HR HR ก็คือ การดูแลของพนักงานในองค์กร เช่น ดูแลการสวัสดิภาพสวัสดิการของพนักงานเพื่อจะให้พนักงานอยู่กับเราได้นานที่สุด และส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือการเงิน การเงินก็คือเกี่ยวกับพวกควบคุมต้นทุนว่าต้นทุนของสินค้าเป็นยังไง และส่วนเรามาดูภายนอกกันครับ ภายนอกก็มีพวกศาสนา การเมือง กฎหมาย และวัฒนธรรม ศาสนาก็คือเช่นพวกศาสนาอิสลาม เราจะนำ KFC เข้าไปศาสนาอิสลามได้ เพราะว่า KFC นั้นไม่มีหมู ส่วนแมคโดนัลล์เราเอาเข้าไปศาสนาอิสลามไม่ได้เพราะว่าแมคโดนัลล์นั้นมีหมู ส่วนการเมืองก็เช่นพวกประเทศอิรักอิหร่าน เกิดการจลาจลทำให้ประชากรของประเทศนั้นไม่สามารถออกมาซื้อของเกิดความหวาดกลัวหวาดระแวง ส่วนกฎหมายที่ออกมาก็คือพวกกำหนดเวลาการขายของแอลกอฮอล์ทำให้ยอดขายของแอลกอฮอล์แต่ละปีตกลง ส่วนวัฒนธรรมก็มีสองภาค ยกตัวอย่างมาสองภาคคือภาคเหนือกับภาคใต้ ภาคเหนือคือเป็นคนที่กิริยาท่าทางคือเหมือนช้าพูดช้าทำกิจกรรมช้า ส่วนภาคใต้นั้น เกี่ยวกับพวกทำเร็วพูดเร็ว ครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ